แห่งความเข้มแข็ง ปีกล้าขาแข็งในทางจริยธรรม ของศาสนาของเรา เมื่อใดจริยธรรมศีลธรรม ของพุทธศาสนาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงไป เมื่อนั้นชาวพุทธ ก็จะไม่มีคุณภาพ ก็นับวันที่พุทธศาสนาจะอันตรธานเลอะเลือนฟั่นเฟือนเลือนลางจางคายไป จึงเป็นจึงเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ เรามักจะเห็นกันมาหลายชั่วคนสืบทอดกันมา เข้าวัด แต่อ้อนแต่ออกมา จะทำบุญสุนทรทานจะให้ทาน จะทำอะไรก็ตามจะเป็นงานมงคลงานอัปมงคล งานล้มงานตาย พอพระขึ้นมาไหว้พระ อรหังสัมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มายังพันเตวิสงวิสง ขอศีลละ ลักขณะสายติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิยาจามะ ยาจามิหรือว่ายาจามะนะแปลว่าขอ ขอศีล แล้วพระก็นำกล่าวพาพูด พูดไปตั้งแต่นะโม ไปถึง จบศีลห้าศีลแปด ความจริงก็พูดกันได้ทุกคน ไม่น่าจะต้องให้พระพาพูด เสียเวลา เหมือนกับเดินได้ ไปเป็น แต่ก็จะต้องให้อุ้มให้จูง กินเป็นอยู่ก็จะให้ป้อน มันก็เลยเสียเวลาไปเปล่าๆกลายเป็นคนอ่อนแอ ลักษณะเช่นนี้แหละถือว่าเป็นลักษณะเข้มแข็งทางจริยธรรม พี่น้องศาสนาอื่น ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม เวลาเข้าโบสถ์เข้าเชิร์ชเข้ามัสยิด เขาจะพากันไหว้ สวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้า โดยตัวเขาเอง จริยธรรมเข้มแข็งขึ้นมา อย่างพี่น้องอิสลาม วันละห้าครั้ง เราจะได้ยินเสียงสวด จากสุเหร่า ดูมันไม่มีใครพาใครพูด ถ้าพูดเขาพูดเองอัลลอฮ์เขาวะฮะอันฮัมดุลิลลาห์เขาพูดของเขาเอง เห็นภาพที่ พี่น้อง ชาวพุทธจากตะวันตก มาถวายผ้าป่าวันนี้ ประทับใจ คิดถึงภาพสมัยพุทธกาล พวกเรามันก็สมควรจะปฏิรูป ปฏิรูปมันเป็นภาษาพระ แปลว่ากระทำให้เหมาะสมกลมกลืน สอดคล้องกับสภาพเป็นอยู่สภาพแวดล้อมสภาพชุมชน นี่คือคำว่าปฏิรูป Reformation Reform พวกเราต่อไปก็ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เมื่ออาตมาเคยเคยบอกเคยสอนมาหลายครั้งแล้ว เคยสังเกตไหม ทั้งพระทั้งโยม เวลาเราขอศีล เคยสังเกตเห็นพระให้ศีลไหม เห็นไหม เห็น ไม่ใช่ ไม่ใช่พระให้ศีลนะ เราขอศีล ฟังใหม่นะคิดใหม่ ไม่ว่าวัดไหนก็ตามไม่ว่าพระที่ไหนก็ตาม ท่านไม่ได้ให้ศีลเราหรอก เราขอศีล ศีลานิยาจามิ ขอศีล แต่พระไม่ได้ให้ศีลกับเรา เพราะศีลนั้นมันยังให้ไม่ได้ ทำไมจะพูดอย่างนั้น พระให้สิกขาบท ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแน่ มีแต่สิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่ได้เคยบอกว่าศีละปาทัง สมาธิยามิ มันมีความหมาย แต่มันเป็นภาษาบาลี พวกเรายังไม่ได้แปลมาก็คิดว่าเป็นพระให้ศีล ดีไม่ดีบางทีพระก็หลงเคลิ้มว่าตนเองให้ศีลแก่โยม เพราะฉะนั้นมาที่นี่อาตมาจึงไม่ได้ให้ศีลทั้งทั้งทั้งหลายให้ว่ากันเอาเอง ก็พอดีวันนี้เห็นโยมปรางมา เห็นคุณโยมมารีรัตน์มา ถวายผ้าป่าเงินตั้งแสนเจ็ดมันน้อยเสมอไร พวกเราทำทำกันเป็นสิบสิบปี <laughs> ก็ก็ก็ยังไงไม่ถึง มากทั้งคุณค่ามากทั้งมูลค่า ถ้าพวกเราถวายกันถึงขนาดนี้จะต้องฆ่าควายหลายตัวแล้วฆ่างัวกินฉลองบุญ จ้างหมอลำจ้างหนังภาพยนตร์มาทำลายบุญ แต่นี่เงียบเงียบเห็นไหม มันผิดกันมั่งนะน่าสังเกตนะ มาถวายผ้าป่า มูลค่าตั้งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท ที่ท่านมีน้ำใจข้ามฟ้าข้ามทะเลมาเพื่อจะมาช่วยเรา สร้างภูเขาประดิษฐานพระสารีริกธาตุ และก็ขุดเอาอ่างอ่างน้ำ เพื่อจะได้ประโยชน์ทั้งสอง สมกับความเป็นบัณฑิตในพุทธศาสนาอปมัตโตอุโภอัตเถอธิคันหาหิบัณฑิโต บัณฑิต ย่อมถือเอาประโยชน์ทั้งสองด้านได้ท่านว่าอย่างนี้อุโภอัตเถประโยชน์ทั้งสอง ขุดดินตรงนี้ เอาไปกองตรงนู้นตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ให้สัตว์ให้มวลพืชสรรพสัตว์ทั้งปฐพีได้อาศัยทั้งมนุษย์ แต่ดินที่เป็นกอง ก็กลายเป็นภูเขาปลูกต้นไม้ดูดฟ้าดึงฝน ปลูกดงปลูกป่าคือการปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือการค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น ปลูกต้นไม้งามๆและประดิษฐานพุทธรูปบรรจุภาษาลีลิกธาตุ เป็นการพัฒนาที่ไม่ทำลาย เป็นการสร้างสรรค์พัฒนาที่ยั่งยืน เรียกว่า Sustainable Development ขออภัยผู้ประตาพลังหน่อยหนึ่งพูดก็ไม่ถูกดอกปางมันยังไม่ดี มันยังพิการอยู่ ก็เลยได้ประโยชน์ทั้งสอง ประโยชน์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็จะไม่ได้แห่แหนแตนแต่ไม่ได้ คบงานมหรสพเหมือนพวกเราทำมันผิดกันนะ การกระทำบุญของสัตบุรุษของคนฉลาด กับคนไม่ฉลาด ถ้าจะว่าคนโง่ก็จะเป็นการ ติชินทากันจะโกรธกัน ถือว่าคนฉลาดกับคนไม่ฉลาดไม่เหมือนกัน แม้แต่การสมาทานศีล ขอศีลก็ไม่เหมือนกัน มาถึงก็พุทธังสรณังคัจฉามิประกาศตน เข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกนึกถึงอย่างมั่นใจ สรณะสรณะ สรณัง เรามักจะเคยได้ยินแบบแปลว่าที่พึ่ง แต่จริงๆมันมันได้แปลว่าที่พึ่ง แต่ก็พึ่งนั่นแหละพึ่งทางใจ สรณะ อนุสรณะหรือว่าสรณะแปลว่าระลึกถึง เมื่อระลึกถึงแล้วมั่นใจสบายใจอุ่นใจ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามฉันจะระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกนึกถึงอย่างมั่นใจ ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอเข้าถึง การระลึก ถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดอย่างมั่นใจ ว่าไม่มีผิดมีแต่ความถูกต้องจะต้องทำตาม สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าจะระลึกถึง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจอย่างมั่นใจ นี่ ถ้าที่พึ่ง ที่เป็นรูปธรรมเขาจะมักมักจะเรียกว่าเป็นนาถะนาโถ นาถะนะแปลว่าที่พึ่ง อีกคำหนึ่งไว้เพื่อของมันก็คือทีปะหรือว่าทีปาแปลว่าเกาะ เป็นหลักเกาะยึดเหนี่ยว อย่างในทะเลน้ำท่วม ไม่มีที่พึ่ง ถ้าเรือแตก ก็จะต้องมองหาเกาะ เห็นเกาะก็จะว่ายเข้าไปหาเกาะตรงเกาะนั้นจะเป็นที่พึ่งในทะเล ภาษาบาลีเรียกว่าทีปะเรียกว่าทีปา ที่พึ่ง พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน พวกเราไว้สม่ำเสมอแม้วันจะปรินิพพานก็พูด ว่าว่าเธอจงพากันมีที่พึ่งนะ จะเป็นคนไม่มีที่พึ่งมีอะไรเป็นที่พึ่งท่านบอกว่า อัตตทีปาอัตตสรณา อนัญญทีปาอนัญญสรณา ธรรมทีปาธรรมสรณา เธอทั้งหลายจงเป็นจงเป็นผู้มีที่พึ่ง มีตนเป็นที่พึ่งอัตตทีปา อัตตสรณามีตนเป็นที่ระลึกถึงอย่างมั่นใจ อนัญญทีปาอย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่ง อนัญญสรณาอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่ระลึกถึง สุดท้ายนั้นท่านก็สรุปว่า ธรรมทีปาธรรมสรณาจงมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่ระลึกถึง หมายความว่าธรรมสร้างตนเองให้มีธรรมในตน ตนจะได้เป็นที่พึ่ง สร้างธรรมะให้มันมีในจิตในใจตนตนจะได้เป็นสรณะที่ระลึกถึงและมั่นใจ จะไปสู่โลกไหนขอบฟ้าแผ่นดินใดสวรรค์หรือนรก จะไปเผชิญหน้ากับยมพบาลที่ไหนก็ได้ไม่หวั่นใจว่าจะต้องตกนรก มั่นใจได้ว่าฉันมีธรรมฉันทำแต่กุศลธรรมสิ่งที่ดีที่งาม ความหมายมันไปอย่างนี้ ไอ้คำว่าที่พึ่งและสรณะนำไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อมาถึง ก็มาปฏิญาณตน ถึงพระไตรสรณคม เข้าถึงที่ระลึกอย่างมั่นใจพุทธังสรณังคัจฉามิ ถึงทุติตติ แล้วก็กล่าวคำถวาย ไม่ได้ขอศีลเลย ทำไมจึงไม่ขอศีล เรื่องนี้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งจะกระจ่าง ศีล ที่เราได้ยินขอกันไปขอกันมานะ พระก็ไม่ได้ให้ศีลเราดอก ท่านพาเราพูดนะท่านก็ไม่ได้บอกว่าให้เรามีศีลอย่างนั้น เราก็พูดตามไปนึกว่าพระให้ศีล หรือพระเองก็อาจจะเคลิ้มว่าตนเองให้ศีลแก่โยม แต่จริงๆแล้วโยมขอศีล พระให้สิกขาบท เอาเอาอีกแล้ว ทำความเข้าใจอีกนิด ทำไมจึงให้สิกขาบท สิกขา เป็นภาษาบาลี สันสกฤต เรียกว่าศึกษา ภาษาไทยไม่ได้แปล ทับศัพท์ภาษาสันสกฤต เติมเลขศูนย์น้อยใส่หัวสระอิเป็นศึกษา เราขอศีลพระให้การศึกษาฟังไหมฟังถูกไหม สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่าจะถือเป็นบทฝึกหัดศึกษา ตอนนี้มันยังเป็นศีลไม่ได้ จนกว่าพฤติกรรมอันนี้ลงเนื้อลงตัวอยู่ตัวเป็นเป็นปกติ ของชีวิตจิตใจของพฤติกรรมนั้นจึงเรียกว่าศีล สีลังสีลาวิยะ ภาวะปกติที่ลงตัวแล้วชื่อว่าศีล ตอนนี้มันยังไม่ลงตัว ถึงปากจะพูดมันก็ยังไปลักไปขโมยมันจะไปโกหกหลอกลวงอยู่ ต้องฝึกต้องศึกษาให้มันลงตัวซะก่อน เมื่อมันลงตัวแล้วมันก็เป็นศีลอยู่ในตัวมันเองพระท่านก็เลยไม่ได้ให้ศีล ท่านก็เลยให้สิกขาบท ไอ้สิกขาบทนี่แหละสิกขาปะทังสมาธิยามิ สมะ แปลว่าสม่ำเสมออา อาทิยะแปลว่าถือเอา ข้าพเจ้าจะถือเอาข้อนี้เป็นบทศึกษาฝึกหัดพัฒนาตนอย่างสม่ำเสมอ ความหมายมันจะเป็นอย่างนี้ ปาณาติปาตาเวรมณี ข้าพเจ้าจะถือเอาบทฝึกหัดนี้ อย่างสม่ำเสมอเว้นจากเวร คือการฆ่าจะไม่ฆ่าจะฝึก จะฝึก เมื่อมันลงเนื้อลงตัวแล้วมันจะกลายเป็นศีลเดี๋ยวนี้เป็นศีลไม่ได้ต้องฝึกซะก่อน พระให้ไม่ได้พระก็ไม่มีให้ถ้าให้แล้วโยมก็ยังยังทำไม่ได้ท่านก็เลยให้การศึกษา ยุคนี้ยุคนี้เป็นยุคปฏิรูปการศึกษา ไม่แน่ว่าทางกระทรวงศึกษาธิการจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า การบวชจะต้องก้าวไปกับการศึกษา ไตรสิกขา คืออบรมพัฒนาสามด้านไตรแปลว่าสาม อาทิศีลสิกขาศีลอันอบรมศีลคือพฤติกรรมอันยิ่ง อาทิจิตสิกขาอบรมจิต อย่างยิ่งคือเรื่องสมาธิ อาทิปัญญาสิกขา อบรมปัญญาคือขบวนการรับรู้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างยิ่ง ให้มันบริสุทธิ์ไม่ให้มันหลง ท่านจึงเรียกว่าไตรสิกขาพอบวชปรับ อุปัชฌาย์จะบอกทันทีเลย หลังจาก บอกอนุศาสตร์จบท่านก็จะรีบ ดึงเราผู้บวชนี้เข้าสู่การศึกษาเลย ถ้าถอดการศึกษาออกพุทธศาสนาก็ล้มโครม ว่ายังไง อุปัชฌาย์จะต้องบอกทันทีเลย บอกบอกหลังจากอนุศาสตร์ ท่านจะบอกว่า อเนกปริยาเยนะ โคปนาเตนะภควตาชนะตาปัตตาลาตาตัมมาสัมพุทเทนะสีลสมถคาตัง สมาธิสมถคาโตปัญญาสมถคาตา บอกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้ทรงเห็น ผู้ตรัสรู้เองผู้เป็นพระอรหันต์ผู้รู้แล้วโดยชอบ พระองค์ทรงตรัสเป็นอเนกปริยายเป็นคำสอนไว้มากว่าศีล เมื่ออบรมดีแล้วให้คล่องตัวอยู่เนื้ออยู่ตัวแล้ว สมาธิ สมถคาตาหรือว่าทักขะทักขะทักษะเนี่ยแปลว่าคล่องแคล่วชำนาญดีแล้ว ปัญญาอันอบรมมันคล่องแคล่วชำนาญดีแล้ว ย่อมจะมีอานิสงส์มากมีอะไร ท่านว่า ยาวะเทวตัสสะ มัทนนิมัทนัสสะ ปิปาสวินยัสสะ ย่อมทำให้ หายความเมา มัทนิมัทนัสสะ หายเมาเมาในโลกเมาในชีวิตเมาในวัฏสงสารนี้ ปิปาสวินยัสสะ ย่อมถอนไปจากบาปจากกรรมจากความชั่วร้ายทั้งหลายอย่างนี้ อริยสมุขตัสสะ เมื่อฝึกมาดีแล้วจะถอนอะไรความ ติดค้างอยู่ในบางวนแห่งวัฏสงสารในกิเลสตัณหานี้ ประตูประเชทัสสะ ย่อมเข้าไปตัดวัฏสงสารไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ตัณหาขยัสสะ ย่อมไปทำลายตัณหาให้สิ้นไป วิราคัสสะนิโรธัสสะ ย่อมทำให้เกิดความจางคายออกจากโลกจากกิเลส ย่อมทำความดับไปซึ่งกิเลสนิพพานัสสะทัชกิริยายะ ย่อมทำนิพพานให้แจ้งเท่านี้ นี่คืออานิสงส์ หลังจากนั้นท่านก็เลยบอกต่อไปว่าตัตถะ สีละปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหาในสังโซสมาธิ ปริภาวิตาปัญญามหาพลาโหติมหาในสังซา ปัญญาปริภาวิตังจิตังสมาเทวะอาสเวหิวิมุจติ เสยยาทีทังกามาสมาภวาสมาวิชาตวะ แปลว่า สมาธิ อันศีลอบรมดีแล้วย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ย่อมมีผลใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมดีแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่จิต อันปัญญาอบรมดีแล้วย่อมหลุดพ้น จากกาม ความใคร่ ในรูปเสียงกลิ่นรส จาก ภพ อาสวะภวาสวะคือความอยากมีอยากเป็นความไม่อยากมีอยากเป็น ย่อมพ้นไปจากอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าทุกข์ไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ไม่รู้ความดับลงแห่งทุกข์ไม่รู้ทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ นี่คืออานิสงส์ ท้ายสุด ท้ายสุดของการบวช เมื่อท่านเล่าถึงอานิสงส์เล่าถึงผลการปฏิบัติ มาท่านก็จะสรุปลงสู่การศึกษาอีก ตัสมาติหะเตอิมัตมิงตถาคตปเปติเตธัมมวินัยเย สักจังอธิศีลสิกขาสิกขิตปานั้นมีสิกขาเข้ามาแล้ว อธิจิตสิกขาสิกขิตภาอธิปัญญาสิกขาสิกขิตภา ตถาปมาเทนะสัมปเทตภานติ ผู้บวชหมายความว่าอามะพันเตก็แปลว่าโดยเขาหน่อยครับกับผมจะกระทำตาม หมายความว่า เพราะฉะนั้น บัดนี้ ท่าน ได้เข้ามาสู่วิธรรมวินัยคือเข้ามาบวช ในธรรมวินัยที่พระ ตถาคตเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว อิมัตถมิง ตถาคตปเวทิเตธรรมวินัยเย ท่านได้เข้ามาสู่ธรรมวินัยที่พระตถาคตตรัสไว้ดีแล้ว สกจังอธิศีลสิกขาสิกขิตภา ท่านจงตั้งใจศึกษาอบรมศีลของตนเองอย่างยิ่งด้วยความเคารพ สกจังขับเคารพ อธิจิตตสิกขาสิกขิตภาท่านจึงศึกษา อบรมฝึกฝน เรื่องจิตเรื่องสมาธินี่อย่างยิ่งด้วยความเคารพ สักกจัง อาธิปัญญาสิกขาสิกขิตตพันติ ตัตถะอปมาเทนะสัมปเทตภา จงกระทำในเรื่องนี้ด้วยความไม่ประมาทด้วยความเคารพอบรมจิตอบรมปัญญา ภาษาบาลีที่ว่าสิกขาสิกขานะ มันก็ตรงกับคำว่าศึกษาทุกวันนี้แหละ ที่เราแปลกันเป็นภาษาอังกฤษว่า education นะนะ แต่จริงๆสิกขาคำนี้ ไม่น่าจะถูกนัก ที่แปลว่า education เพราะ education นี่มันเป็น มันเป็นภาษาเก่าโบราณ ของกรีกของพวกกรีก พวกกรีกเนี่ยเขาจะเดินรุ่งเรืองทางอารยธรรมมาก่อน อารยธรรมตะวันตก พวกที่ศึกษาปรัชญาตะวันตกก็ต้องมามาศึกษาปรัชญาของกรีก ไม่ว่าจะเป็นโซเครติสอริสโตอริสโตเติลอนาโกราเพลโตทั้งหมด คำว่า education มาจากรากศัพท์ของภาษากรีกว่า educate แปลว่าดึงออกมา ชักออกมา อะไรอยู่ภายในดึงออกมาให้มันเห็น ก็คงจะมาตรงกับภาษาไทยที่ว่าเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ สวดร้องท่องบนสาธยาย แต่คำว่าศึกศึกขาภาษาบาลี หรือว่าศึกศึกศึกษาภาษาสันสกฤต หรือว่าศึกษาภาษาไทยทับศัพท์ น่าจะแปลตรงที่ถูกต้องกว่าภาษาทางภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นคำว่า training training คือฝึกฝนกระทำลงไปจริงๆ ไม่ใช่ไปเรียนให้มันรู้ไปสวดร้องท่องบงเปล่าๆศีลก็ต้องทำลงไปจริงๆสมาธิก็ต้องปฏิบัติจริงๆ ปัญญาก็ต้อง พยายามสำเนียกจริงๆจากตาจากหูตาแก้วมองแก้วลิ้นจากกายจากใจ หมายก็ว่าสิกขาปะทังสมาธิยามิ ที่เรารับศีลนะ สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอถือเอาเป็นบทศึกษาเรียนฝึกหัดพัฒนา เว้นจาก การสร้างเวรสร้างภัยด้วยการดื่มเครื่องดองของเมา มันน่าจะเป็นอย่างนี้ สิกขาปะทังสมาธิยามิ น่าจะแปลว่า rule of training rule of training จึงเห็นได้ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุเมธาจารย์ ท่านได้สอนอุบาสกอุบาสิกา ทางโลกตะวันตกชัดเจนแจ่มแจ้งดีมาก เห็นลูกศิษย์ลูกหาที่มากับท่าน แสดงให้ว่าให้เราเห็นคุณภาพ ของครูบาอาจารย์ อันนี้พวกเราต้องดูนะ ดูแลสำเนียกคิด เอามาสร้างเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ เสียดายว่าแม้ถ้าเวลาเรามีวันนี้เราคงจะได้กล่าวต้อนรับ แต่ยังไงอาตมาไม่คิดอะไรมาก คิดว่าท่านรู้ของท่านอยู่ในใจของท่านแล้ว สภาพของของของเราก็เป็นอย่างนี้ พูดก็พูดไม่ถูกร่างกายก็ยังไม่สะดวกสบาย ท่านพยายามแนะนำพร่ำสอนให้ปฏิบัติต่อไปร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าท้อถอย ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ท่านมาให้กำลังใจท่านมาปลอบโยนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่าเยเตภิกขูเทรารัตตัญญู จิระปภชิตา สักกริชันติปูเชสันติมานิสันติ โสตพังมันยิมันยิสันติ ภิกษุเหล่าใด ผู้เป็นรัตตัญญู ผู้บวชมานานเป็นพระเถระ ล่วงการผ่านวัยมีประสบการณ์มามาก เธอจงไปเคารพ สักการะบูชานับถือ แล้วสำเนียกฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้น ถือว่าเป็นถ้อยคำที่ควรรับฟังอย่างยิ่ง วันนี้เราจึงรีบทำสามีจิกรรมก่อนกลัวฝนมันจะตก อยากจะฟังท่านเทศให้ฟัง ก็เลยไม่ผิดฟังได้ประโยชน์อย่างมากเสียดายแต่ว่าเวลามันน้อย ที่นี้เราอยากอยากจะฝากคนไทยเรานะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถ้าท่านไม่มีบุญจริงๆ ท่านคงไม่มาอยู่สภาพอย่างนี้ ทีนี้ต้องถือว่าสายธารที่เปลี่ยนทาง เหมือนสายน้ำที่เปลี่ยนทาง อาตมาก็น่าจะไปอีกทางหนึ่ง ท่านก็น่าจะไปอีกทางหนึ่ง ในที่สุดสายธารก็เลยเปลี่ยนทาง มาบรรจบ พบกัน ถ้าอาตมาเป็นบาทหลวง ท่านก็เป็น พระราชาคณะ พระสุเมธาจารย์ สายธารทั้งสองสายนี้ คงไม่มีวันได้มาไหลบรรจบพบกัน คงจะไหลไปคนละทาง วันนี้ต้องถือว่าสายธารที่ที่เปลี่ยนทางมาพบกัน ท่านมีบุญมากมีบุญคือคือ คือบุญที่ทำไว้ได้ได้ได้ทำไว้แต่ก่อนจึงได้ได้มาอยู่ในสภาพเช่นนี้ ท่านทั้งหลายลองคิดดูที คนไทยเราน่าจะมีบุญมากๆน่าจะได้บวชน่าจะได้ศึกษาน่าจะได้ประพฤติปฏิบัติน่าจะได้เชิดชูบูชาพุทธศาสนา น่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งจากพระพุทธศาสนา แต่ประเทศไทยของเราก็มีแต่ปัญหา และก็ไม่เคยคิดว่าจะเอาพุทธศาสนาเอาหลักธรรมนี้ไปแก้ไขปัญหาชีวิตปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาบ้านเมืองการการบ้านการเมืองทั้งหมด มองข้ามไปหมดเลย อย่างนี้ จะถือว่าโชคร้ายหรือจะถือว่าเคราะห์ดีล่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ปุญญัสสะมัคคัสสะสันตรายิกา เป็นผู้ทำอันตรายต่อบุญเป็นผู้ทำอันตรายต่อมรรค มรรคคือวิถีแห่งการดำเนินชีวิต คนไทยเรานี่เกิดมาโชคดีแต่ทำลายโชคตนเอง มีคำคำหนึ่งน่าคิดมาก พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสไว้ แต่เราอาจจะเข้าใจนิดเดียว เพราะความขยายมันมันไม่ไม่ได้ตรงกับที่เราเข้าใจ เคยได้ยินบ่อยๆนะ พระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เทศ ทางวิทยุบ้างทางทีวีทางไหนเคยได้ยิน มีคำหนึ่งว่า คาโนโวมาอุปจคา ขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านไป เพียงเท่านี้ ก็จะไม่ได้ขยายความ พวกเราก็คงคิดว่าเข้าใจ เข้าใจว่าขณะ ควรจะมีค่าไม่ให้ไม่ไม่ให้มันล่วงเลยไป แต่ขณะที่เราเข้าใจในเราค่ะเข้าเราเข้าใจขณะอย่างไร คโน โวมาอุปจคา ขณะ อย่าได้ล่วงเลยท่านไปไม่ใช่คำพูดของใครผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นคำตรัสคำกล่าวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในใน ขณะ พรหมจริยาวาสูตรพรหมจริยาพรหมจริยวัตร ขณะขณะสูตรพรหมจริยสูตร อังคุตตรนิกาย คำว่าขณะ พวกเราคงเข้าใจกันว่า นาทีสองนาที หรือว่าสักครู่หนึ่งสักขณะหนึ่ง หรืออาจจะเข้าใจแบบภาษาฝรั่งว่า just moment เท่านั้น ถ้าอย่างนี้ขาดทุนที่สุด คนเข้าใจว่าขาดทุนตั้งแต่คิด พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจึงจึงขาดทุน แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อถือเอาประโยชน์จากขณะนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นมันไม่ได้ไม่มันมันไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่า วันสองวันหรือว่าสองสามนาที แต่มันหมายถึงชีวิตทั้งชีวิตคโน โบมาอุปจคา ขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านไป แล้วท่านยังแถมต่อไปอีกว่าคณาตีตาหิโสจันตินิดยัมหิสมปิตา ผู้ปล่อยให้ขณะล่วงเลยไป ย่อมจะไปแออัดยัดเยียดอยู่ในนรก เนี่ย คำนี้ก็หนักเข้าไปแล้ว แต่ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านพูดถึง มันไม่ได้หมายถึงสองสามนาทีหรือขณะเดียว มนุสสลาพังลัทธายะ สัทธเมสุปเวทิเต เยคณาอธิคชันติอธินาเมนติเตคณา พหูหิอคณาวุตตา มัคคสัจจะปุญญสสันตรายิกา ขอจบแค่นี้ก่อนไปแปลให้ฟังมันยาวนะ พอจะเห็นภาพ ที่ท่านพูดเมื่อกี้นี่ท่านตัดเมื่อกี้ ท่านบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์สลาพังการได้เป็นมนุษย์ สัทธัมเมสปเวทิเต